วันนี้มาผัดมะระกันนะจ๊ะ ผัดมะระใส่ไข่ มะระนี่ก็ฉันก็เอาคลุกเกลือหน่อยๆ แล้วก็ล้าง ให้เนื้อมะระเขานิ่มมาหน่อย ถ้าใครแบบชอบกินกรุบกรับก็ไม่ต้องคลุกก็ได้ หั่นแล้วก็ผัดเลยนะ เจียวกระเทียมเหลืองแล้วก็ใส่มะระลงไปผัดนะจ๊ะ ผัดให้มะระสุกก่อน ผัดมะระสุกแล้วเราก็ใส่ไข่ลงไป มะระเราก็จะผัดให้นิ่มๆ หน่อย คนแก่จะได้กินได้ ไข่สุกแล้ว ใส่พริกลงไปหน่อยนึง เพิ่มรสชาติ ผัดมะระใส่ไข่นะจ๊ะ นี่แล้วเราก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยจ้า นี่จ้ะ ตอนนี้ก็ใส่วุ้นเส้นลงไปแล้ว ก็ปรุงรสได้เลยนะจ๊ะ ใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลไปนิดก็ได้ ปรุงรสออกเค็มหน่อยๆ หวานนิดๆ ก็ได้ ไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่น้ำตาล เค็มนิดๆ พอ จ้ะ ผัดมะระไข่ใส่วุ้นเส้น เมนูง่ายๆ นะจ๊ะ เมนูง่ายๆ แต่อร่อยนะ ลองดู ลองทำกันดูนะจ๊ะ ผัดให้แห้งจ้ะ ผัดให้แห้งนะจ๊ะ นี่จ้ะ ตอนนี้ได้แล้ว รสชาติก็ออกเค็มหน่อยๆ ขมนิดๆ เนาะ มะระ นี่จ้ะ ผัดจนแห้งดีแล้ว ใครชอบแบบกรุบกรอบก็ผัดไม่ต้องนิ่มมากก็ได้นะจ๊ะ ตอนนี้ก็ได้แล้วจ้ะ ผัดมะระใส่ไข่ ใส่วุ้นเส้นนะจ๊ะ เมนูง่ายๆ แต่ก็อร่อยนะจ๊ะ เค็มนิดๆ ขมหน่อยๆ ใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลไปนิดนึงได้ ลองทำดูนะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้ะ กับข้าวสองอย่างเช้านี้นะจ๊ะ นี่เราทำใส่บาตรกันด้วย ผัดมะระไข่